ทุกคนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงป่ะเนี่ยเราดูหนังกันอยู่เนี่ย
มีสิมนุษย์ต่างดาวเขาเชื่อว่ามี100%มนุษย์ต่างดาว
พี่กันก็ว่ามีเพราะว่าเขาอะนาซานะเคยส่งลิงขึ้นไปบนฟ้าเว้ยบนอวกาศอะพอขึ้นไปเสร็จใช่ไหมก่อนเขาจะส่งคนใช่ไหมเขาส่งลิงขึ้นไปก่อน แล้วลิงมันกลับลงมาพอกลับลงมาเสร็จมันก็ทำท่าแปลกๆอะลิงมันมีกิริยาแปลกปกติลิงมันจะทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่านี่มันแปลกๆเว้ยมันทำท่าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำอย่างเงี้ย ทุกคนก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะลิงไปเห็นอะไรมาใช่ไหมเขาก็สงสัยว่าลิงไปเห็นอะไรมาวะ เขาเลยไปตามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับลิงมาทำให้เขาดู ลิงมันบอกว่า จรวดอะขึ้นเร็วมาก <laughs> ผมไม่ไล่เลยเหยียดแม่
อะไรนะลิงทำตา
มันเอาลิงไปจริงเหรอ
ลิงทำตามันไปนะลิง
ลิงก็บอกจรวดขึ้นไปไวหมามองไม่เห็นอะไรเลยเหยียดแม่
เฮ้ยมันเอาลิงไปจริงเหรอ
มันเอาลิงไป
เอาลิงมาจริง
แล้วลิงมันทำท่าได้ไงอ่ะ
ๆลิงก็เอาจริงๆ
มันเอาลิงไปจริง